สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนเด้อ มื้อนี้มาดอนกันสิ ไปใส่ตุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า หลายคนอยากเห็นคลิปใส่ตุ่มเนาะ ฝนก็บ่ตกหรอกพี่น้องเอ้ย
หักสิลองเบิ่งบ่
หาสิใส่
<laughs>
ตอนนี้เฮา ก็มาหามดแดง เพราะว่า ก่อนสิใส่ตุ่มเฮาต้องไปหาเหยื่อก่อนเนาะ หามดแดงก็ หายากเนาะพี่น้องเอ้ย หา ลำบากเพราะว่า มันเจ็บมันครบเจ็บพี่น้องเอ้ยมดแดง นี่เฮาก็ได้ห้างหนึ่งเนาะเฮากำลังหาลงมา ห้างบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย เอาเอาเลยนี่
โอ้ ใหญ่เนาะ ห่านดกแม่นบ่นี่
ต้องตายไปดูเบิ่งไกลๆหน่อยสิ มันสิเจ็บนี่
มันยั่วเบิดอะเนาะ <laughs>
แล้วก็เอาน้ำใส่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
ฮึบ
นี่
เออ คูลง <laughs> โอ้ย
อู้ ได้ก็พี่น้อง
อืมขุมดีเนาะ
นี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่เจ็บก็เพราะเจ็บผมนะนี่
<laughs> แต่อีตนเนาะ
ใส่ตุ่มแต่ละครั้งต้องโอ้ย
ทรมานแม่นบ่
ทรมาน
ทรมานน้ำเหงื่อแต่กะม่วนยาม
แม่น ทรมานนี่ หาเหยื่อเนาะ
เออ
ถามมันถือกระม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
ถามมันบ่ถือเวลาเฮาพยายามมันบ่ถือก็โอ้ยก็เมื่อยแหละ ถามมันถือก็แค่แน่
เออ
แต่จะหั่งนี่
พออีกแล้วบ่ เออ
โอ้หั่งหนึ่ง
<laughs> มันหยุ่มใส่เนาะ
เพราะว่า เหยื่อเฮาต้องใส่ลายเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้อยบ่ได้เนาะเฮาต้องใส่ได้หลายเพราะว่าถ้าเฮาใส่หลายถ้ามันเข่ามันเข่าลายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาใส่น้อยถ้ามันเข่าเหยื่อมันสิกินเหยื่อเบิดก่อนเนาะ
ตัวเขาก่อนมันกินเบิดแม่นเนาะ
แม่น เฮาต้องใส่ ที่ได้หลายไหวเนาะ ไป
ไปหาต่อเนาะ หาก่อนผมโอ้ห้างบางใหญ่เนาะเฮ้ย แม่ได้อยู่บ่นี่ ได้อยู่บ่
บ่ได้มันได้หั่งต้องใช้มันหั่งสิเบิด
บ่ มีอีกบ่ โอ้ห้างนี้แฮงใหญ่เนาะ เออเออจองอันนี้เอาเอออู้ แม่ได้บ่จัก อุ้ยคูโขบเลยพวกเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
คูเบิด เออ เอาโต่งใส่ปากเฮ้ย โอ้ย พันปัวคูเบิดเนาะ ห้างมดแดงส่วนมากมันจะอยู่ในกกเปื่อยเนาะเฮ้ยเนาะ กกเปื่อยได้เนาะ กกเปื่อยกกอันนั้นมันมักเนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าเขาเนาะ <laughs> หน้าเขากำลังบานหน้าเขาแบบว่า
บ่แม่นหน้าเฮาหน้าเฮา หน้าเฮาบ่ทันว่า หน้าเฮากำลังหวาน เบิ่งติพี่น้องหน้า
ม่านเนาะ
เขานี่มันเขาเขียวว่าเดียว
เออ
แต่ว่าหน้าข่อยกำลังหวาน หลังจากที่เฮาได้มดแดงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มดแดงก็สิประมาณนี้เนาะ โอ้
โอ้หลายเนาะ
หลายอยู่พี่น้องเอ้ยลังหนึ่งเฮาต้องใส่ประมาณนี้แหละครับ
ใส่รังเดียวเหรอ
แม่นมื้อนี้เฮาสิใส่ลังเดียว เพราะว่า มัน หาหมดแดงได้ลังเดียวเนาะ ที่จริงตุ่มเฮาก็มีสามลังเนาะ สามลังบาดนี้ เฮาสิใส่ลังเดียวพี่น้องเอ้ยถ้ามันถือลังเดียว มื้อหน้าเฮาก็สิใส่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
<laughs>
เฮาก็สิใส่หลายๆลังเนาะ
เออ
ตอนนี้เฮาลองใส่เบิ่ง เพราะว่าฝนมันบ่ตกเนาะน้ำมันก็บกมันก็เฮาก็ย้านมันบ่ถืกหั้นนะ ย้านมันบ่มาน
<laughs>
ถ้ามันมานนี่มื้ออื่นนี่ก็ถือว่าสมควรนะพี่น้องเอ้ยลังเดียวนี่นี่ประมาณนี้แหละ รับรองว่า สุดยอดโดด นี่เป็นตุ่มปลากดเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ปลากดอย่างเดียว
อาวุธจะแม่นบ่
แม่น
<laughs> อาวุธหาปลา
ที่จริงอาวุธหาปลาก็ยังมีหลายเนาะ เพอมันทันหอดยากมันเนาะบ่ดอน มีหม้องมีตุ่มมีเบ็ด แล้วก็มีจิ๊บมีตอน
<laughs>
มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดมารับส้มส่อง
มีหลายอย่างเนาะ
รอนบ่าวลาวครอบครัวอินดี้ถือว่า ต้องได้เห็นเนาะต้องได้เห็น
ได้เห็นการหาปลาแบบว่า <laughs> อันนี้บ่ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ตอนนี้เฮา
เอามาหยังผุ่มแก่
สิมาโอบพี่น้องโอบแบบนี้
เพื่อหยัง
ก็ เพื่อ พรางตามันบ่หรือว่า ให้มันคือห้างมดแดงบ่หรือว่าเขาพาเฮ็ดแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> โอ้ แม่น
ข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าเขาพาเฮ็ดแนวนี้เฮาก็เฮ็ด
อา
ตอนนี้ก็ เอาไว้แกโอบเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็กำลังตกลงมาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวดอนก็สิ เอาเหยื่อใส่เนาะขั้นตอนต่อไปคือเอา เหยื่อใส่เนาะหรือว่าเอามดแดงใส่นี่แหละ มาใส่เรียบร้อย ใส่ไปเลย
<laughs>
ເລີຍ ໝານ ໝານ.
<laughs>
ຍັງໄຂ່ມັນພີ່ນ້ອງ ໄຂ່ມັນນີ້ຂອງໂປດຂອງປາແລ້ວເນາະ ຂອງໂປດມັນ ໄຂ່ມັນແຮງມັກເນາະ. ໝານ ໝານ.
ຖ້າເບິ່ງມື້ອື່ນ. <laughs> ໄຂ່ມັນກະໄດ້ດີເນາະ ຫາກຍາມນີ້ມັນຈະເປັນແບບໄຂ່ດິບເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໄຂ່ມັນຈະບໍ່ຕຶງ ຄືຍາມແລ້ງບໍ່? ຍາມແລ້ງເດ້ເນາະ ໄຂ່ມັນຕຶງ.
ໃສ່ເຫຍື່ອຮຽບຮ້ອຍກໍທຳການປິດຝາເນາະ ປິດຝາ
ນີ້ ປິດຝາຮຽບຮ້ອຍ.
ແລ້ວກໍເຮົາກໍມີຫຼັກສາມຫຼັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເວລາເຮົາໄປຕັ້ງໃສ່ ເຮົາກໍສຽບແນວນີ້ເນາະ ສຽບແນວນີ້ ແລ້ວກໍມັດມັນໄວ້
ຢູ່ໃນພື້ນນ້ຳຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນຕີງເນາະ ຫຼືວ່າເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນຂະຫຍັບນັ້ນເອງ.
<laughs>
ເອົາຕອກມັດໄວ້. ໄປ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິລໍຝົນເຊົາກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າໂທລະສັບເຮົາມັນຊິປຽກເນາະ
<laughs>
ມັນຊິຕາກບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ມີກັນນ້ຳເນາະ.
ເອີ
ເຮົາກໍຊິຂີ່ເຮືອຂຶ້ນໄປເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ລົງມາຫາບ່ອນໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະເຮົາໄດ້ຂີ່ເຮືອພາຍຫາບ່ອນໃສ່ ບ່ອນໃດມັນຮົກໆ ບ່ອນໃດມັນເປັນຂີ້ເຫີ ເຮົາກໍໃສ່ເນາະ. ເພາະວ່າຝົນຕອນນີ້ມັນກໍ ວ່າຊິຖ້າຝົນເຊົາ ມັນກໍບໍ່ເຊົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍລົງມາເລີຍ ຢ້ານມັນຄ່ຳ. ເຮົາກໍຊິຫາເລືອກສະຖານທີ່ບ່ອນໃສ່ທີ່ມັນເໝາະສົມເນາະ. ບັນຍາກາດຍາມແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດຍາມແລງ ຕອນນີ້ກໍປະມານ 5 ໂມງແລງເນາະພີ່ນ້ອງ. 5 ໂມງແລງ ກະຕາເວັນກະຕົກພູເລີຍແຫຼະ. ເຮົາກໍຊິຟ້າວໃສ່ ຢ້ານມັນຄ່ຳ ເພາະວ່ານ້ອງນ້ຳຄິງເມືອກ່ອນເນາະ ຢ້ານນ້ອງນ້ຳຄິງສໍ້ ເພາະວ່າເພິ່ນເມືອກັບພໍ່ໃຫຍ່ ຢ້ານເພິ່ນສໍ້ ຍາມມື້ແລງເພິ່ນມັກຂັດແມ່ເນາະ ເພິ່ນບໍ່ເຫັນແມ່ເພິ່ນ. ອັນນີ້ກໍຄືເສົາຈິບເຂົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼັກຈິບເຂົາ ເຂົາຊິໃສ່ຈິບນີ້ໃສ່ຕອນປາລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍາມນີ້ເຂົາບໍ່ໃສ່ ເພາະວ່າປາມັນບໍ່ທັນລົງ ເຮົາຊິໃສ່ ເຮົາກໍຄືຊິເຫັນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືບ່ອນຕໍ່ໜ້ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພີະຫັ້ນແຫຼະ.
ບ່ອນນີ້ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ສະມາເປັນຕາແບບວ່າ <laughs> ໂອ້ຍ ມົດກັດ.
เพราะมีคนมาใส่เหรอ
ฮะ มีคนมาใส่แล้วบ่
บ่มีห้อยคนใส่
โอ้ มื้อนี้บ่เห็นไผใส่เนาะ เหยียบล้านบ่ฮะ
เห็ดลาดมันพี่น้องเอ้ย เขาต้อง ดินมันสิประมาณนี้เนาะ เขาต้องเหยียบให้มันเพียงๆให้มันเสมอกับก้นตุ่มเนาะเขาสิว่างตุ่มใส่ให้มันเสมอ เหยียบให้มันแน่นให้มันเพียงให้มันเสมอกัน เขาก็จึงค่อย ใส่เนาะ ตอนนี้ก็
โอ้ย
มาดอนก็เหยียบ
ฝนย้อยหน้า
เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวตุ่มลงเลย ปากข้างเขา
<laughs> เย็นเหรอ
น้ำเย็น
ฝนก็ตกย้อยหน้าเนาะ ปุบปับปุบปับอยู่ <laughs>
ตักเรียบร้อยแล้ว เอามันแน่นเลยเนาะ เอาตอกมัดไว้ เพื่อบ่ให้มันตีเพื่อบ่ให้มันขยับ
แล้วแล้วบ่เฮ้ย
กำลัง
<laughs>
แล้ว มัน
เย็นนะ
แล้วเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็สิได้เวลาเมื่อกันแล้ว มีแต่ว่า ถ้ารุ่นกันมื้ออื่นเช้ามันสิมาหรือบ่มาเท่านั้น <laughs> มันต้องมานพี่น้องคลิปแรกของบารอนใส่ตุ่มเนาะ มันต้องมาน
<laughs> ถ้าเบิ่งมื้ออื่น
อ้ายปืนเสาเขามันยามแต่เสาเนาะ
<laughs>
ยามแต่เลิก โอ้ย
ไปเมื่อ
เมื่อแล้ว ทำแล้ว เมื่อ
มีสหายขี่เรือนำ
ดินดี้
ไปไสไปนำ
ดินดี้
<laughs>
ตอนนี้ก็ ตื่นเช้าไหมเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะพากันไปยามตุ้ม
แม่กิยังอะนะ
<laughs> อันนี้เขาปลูกพี่น้อง แม่เขาปลูกมานะเพราะว่าเขาปลูกเวิร์ดเมื่อวาน
ไปเมื่อวานเนาะ
เบิ่ง บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเลย อากาศกันดีครับ
เป็นครึมๆพ้นเนาะ
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຮອດເຮືອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງພາຍເຮືອໄປບ່ອນໃສ່ຕຸ້ມ ລຸ້ນກັນ ໝານຢູ່ບໍ່ເດ້ ຝົນກໍຕົກບໍ່ແຮງມື້ຄືນນີ້ ແຕ່ວ່າກໍຂໍໃຫ້ມັນໝານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນນຳກັນ. ອັນນີ້ຕຸ້ມເຮົາກໍຢູ່ພຸ້ນເນາະ. ໝານ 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 ເອົາໃຫ້ໝານ ໝານ. ເຮົາກໍຊິບໍ່ລົງເຮືອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ດຶງເອົາເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ ເຮົາຊິ ເພາະວ່າມັນຢູ່ຕຶກນີ້. ໂອ້
ງຽບຊິບບໍ? <laughs> ໂອ້ ງຽບຊິບ.
<laughs> ລຸ້ນ
ມັນຊິບໍ່ໄດ້ນຳຝົນຕົກວ່າຊັ້ນເນາະ.
ໂອ້
ຝົນບໍ່ຕົກ.
ລຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ ຟັງສຽງ ຖ້າມັນຫຼາຍມັນອາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຽງມັນດີເນາະ.
ໃສ່ໄດ້
ກໍມີຢູ່ພີ່ນ້ອງ
ບໍ່
ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ເປີດເບິ່ງ ໄດ້ຍິນສຽງແຕະແບບແຕະແບບຈັກໜ້ອຍເນາະ.
ອໍ ບໍ່ໝານປານໃດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຊິຖອກໃສ່ເຮືອນ
ບໍ່ໄດ້.
ຮະ?
ຖ້າໄປຖອກຢູ່ຖຽງກໍໄດ້ບໍ່?
ມາແລ້ວ ຖອກມັນແຫຼະ. ຖອກມາເບິ່ງພຸ້ນຕິ ມັນຖ່າຍ
ໂອ້ ມົດແດງເນາະ ມົດແດງເດືອດາຍ ປ່າເຂົາບໍ່ຫຼາຍເນາະ ມັນຍັງໄດ້ເດ້.
ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້.
ເອົາໄວ້ໃສ່
ໄດ້ປະມານ 10 ປາຍໂຕເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວພໍໄດ້ຕົ້ມເຊົ້າຢູ່ ມັນຫາບໍ່ຖືກຫຼາຍ.
ດັງດຽວເນາະ.
ปลากดพี่น้อง ก็เลยต้มเพนอยู่ ต้มตอนเพนอะหรอก ไป วันนี้ก็อ้อประมาณถ้าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ มารอนฉีด อาบแดงเลยสิมาใส่ฝนตกถ้าน้ำฝนตกน้ำขึ้นน้ำไหล มันสิใส่ถึกเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งมันถึกๆหันไปเบิ่งในเฟซวารอนเด้อชื่อเฟซว่ารอนศักยบุตรภาษาไทยเนาะ เพราะว่า วารอน สิเอาคลิปสั้นๆเนาะลงตอนเทปลาจากตุ่ม หลายขนาดพี่น้องเอ้ย หลายคนนี้ทรายเท่า ไปเบิ่งไปชมกันโดดเนาะในเฟซ ไปเมื่อ ใช่ไหมฝ่ายครับ ไป บ่มานบ่มาน
กระท่อมริมน้ำ
โอ้ย อันนี้คือกระท่อมเขา อยู่จีบเนาะ เขามาเผาจีบเขา
เวลาเขาอันนั้นอาชีพลงนะบ่มาเผาปลาเนาะ มาเที่ยวยามนี่เด้แม่นบ่
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ดอนบ่าวลาวครอบครัวอินดี้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย